แบบงูแมวสาวมันกัด แล้วทีนี้เขาก็ผมก็ ว่าตายแล้ว คนก็หาว่าตายแล้ว แต่ผมก็ยังฟื้นกลับมาอีก พอคืนฟื้นกลับมาก็ มากลายเป็นลมชักอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเวลากว่า 42 ปีแล้วที่นายเทิ้มต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคลมชัก จากโรคลมชักนี้เองเป็นเหตุที่ทำให้นายเทิ้มถูกไม้ล้มทับขา จนทำให้ขาซ้ายของนายเทิ้มลีบมาจนถึงทุกวันนี้
เทอมนี่แกเป็นโรคประจำตัวก็คือลมชักนะคะ แก สมัยเด็กๆแกถูกงูกัดนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นโรคลมชัก แล้วก็ ที่ กระดูกทับเส้น แล้วก็เป็นปัญหาสุขภาพที่ติดตัวมาจนทุกวันนี้นะคะ ในโรคลมชักนี่ก็จะเป็นปัญหานะคะที่ทำให้แกประกอบอาชีพ หรือว่ารับจ้างงานหนักๆทั่วไปไม่ได้
จากเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาทำให้นายเทิ้มต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากมาตลอด ออกไปรับจ้างทำงานหนักไม่ได้ เกิดอาการชักอยู่เป็นประจำ
ผมเป็นโรคลมชักก็ต้องกินยาตลอด ถ้าขาดไม่ได้เลย ถ้าขาดเดี๋ยวเกร็งชัก กัดลิ้นตัวเอง บางครั้งที่รู้ตัวได้ก็ มันจะเย็นจากนี่ขึ้นวูบขึ้นไป พอขึ้นมาข้างบนนี่ปุ๊บ มันจะวูบไปเลย ไม่รู้เรื่องเลย เกร็งตัวไม่ได้
นายเทิ้มไม่มีครอบครัว ปัจจุบันใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง ในเพิงสังกะสีบนที่ดินของชาวบ้าน มีรายได้เล็กๆน้อยๆ จากการเก็บผักบุ้งตามท้องนา และเก็บใบตองขาย
ลุงเทิ้มเนี่ย เป็นผู้พิการแล้วก็มีรายได้น้อยไม่สามารถประกอบอาชีพ เหมือนคนทั่วไปได้เนี่ยมีฐานะยากจน ด้อยโอกาสจริงแหละครับ จากสภาพที่เราเห็นนะครับ
ความลำบากของนายเทิ้มเวลานี้ คือต้องการซ่อมแซมบ้านที่ผุพัง อยากเปลี่ยนหลังคาและฝาผนัง ในยามฝนตกจะได้ไม่รั่ว และกันลมในหน้าหนาว จึงขอวอนผู้ใจบุญ ช่วยเหลือนายเทิ้ม ผู้รอการช่วยเหลือให้มีชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนเป็นจำนวน 10,000 บาท พร้อมกับคณะผู้บริหาร ร่วมมอบ 5,000 บาท และผู้มีจิตเมตตา ร่วมสมทบ 7,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับนายเทิ้มต่อไป